นะให้
อันนี้ก็เป็นแฟนคลับเหมือนกัน
อ่า
เดินทางมาจากไหนครับ
ดอนเมืองค่ะ
ดอนเมือง
โอ้มาไกลมากเลย นั่งเครื่องบินมาลงที่ดอนเมือง
ใช่ค่ะ
อ่า
นั่งเครื่องบินลงดอนเมือง
อ๋อ มาจากดอนเมือง
มาจาก
เขาไลฟ์สด
นะครับ
ดอนเมือง
โอ้
เขาไลฟ์สดแฟนคลับน้องต้น
อ่ะ
นี่มาจากโน่นใต้นะ
ข้าวนี่มาจากสุราษฎร์
โอ้มาจากสุราษฎร์
สุราษฎร์ อ่า
มากี่วันแล้วครับสุราษฎร์เนี่ย
มาเมื่อเช้าขึ้น
นั่งเครื่องมาเลย
เครื่องไม่ได้นั่ง แล้วก็รถไฟเต็มเหลือชั้นสามไหมคะเอารถทัวร์นั่งรถทัวร์มา
แต่ตอนนี้เขายังไม่จะแล้วก็อี้อ่ะ
นั่งรถทัวร์มาค่ะโอ
นี่ก็เป็นคลับเนี่ยไลฟ์สด้อยู่
ครับผม
นี่นั่งเครื่องบินมา
แล้ว
เดี๋ยว13 ตุลา
เป็นอย่างไรบ้าง
ฮะ
วันนี้ได้ตั้งใจมาชมคอนเสิร์ต
ตั้งใจมาเลย
ตั้งใจเลยค่ะนัดกันแบบ
โดยเฉพาะเลย
นัดกัน
เดี๋ยว
ซื้อ
เลย
13 ตุลาตลาดสี่เมืองราชบุรี ไก่สอดกุมารโชว์น้องต้นข้าว
ตั้งใจมาเลย
ฝนตกไงก็มาเนี่ย
มาคืนแรกเลย
โอ้ฝนตกยังไงก็มา
อ่า
น้ำท่วมก็มา
โอ้จำง่ายเหรอเนี่ยมีหมวกผมก็มีหมวกเห็นไหมเนี่ย
ฮะ อ่า
โอ้
อ่า
มีลายเซ็นด้วย
มีลายเส้นเนี่ยเส้นเนาะ
โอ้โหแสดงว่าแฟนคลับตัวจริง <laughs> แล้วไปชมคอนเสิร์ตกี่ครั้งแล้วครับ ของน้องเนี่ยเจอกี่ครั้งแล้วเจอ
เพิ่งมาหนแรกเนี่ย
สุราษฎร์ธานีเขาไม่ได้
เอ้าแล้วได้หมวกมาได้ไงฮะ
ฮะอ๋อสั่งกัน
โอ้เขาสั่งซื้อตั้งแต่แบบพอเปิดขายอะไรเขาสั่งหมดนี่ดูไม่ได้สั่ง
โอ้ <laughs> สั่งออนไลน์มาทางสั่งเสื้อมา
น่า
อ๋อ
สั่งเสื้อมาเลยของแม่เอ้ยย่าต้นข้าว
แล้วติดตามน้องต้นข้าวตั้งแต่
ตั้งแต่เขา
ซีซั่นไหน
ตั้งแต่ร้องดาวเรืองดาวโรยอ่ะแล้วก็ตั้งแต่ตอนไม้ทองคำตอนที่ร้องเพลงพ่อ
อ๋อ ครับ
อยากออกนั่นน่ะ
อืม
อยากกอดเธอในอ้อมกอดพ่อเลยนั่นน่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะติดตามมาตลอดก็สงสารน้องแต่เขาก็มั่นใจนะทำให้พ่อให้ย่าเขาอะอยากซื้อบ้านให้ย่าเขาก็สมใจเขาแล้วนะ
ก่อนอายุ15เขาตั้งใจว่าถ้า
ตอน5 ขวบตอนนั้นเขา5 ขวบอ่ะเขาร้อง
ตั้งใจจะทำบ้านให้ย่าอยู่
อยากทำให้บ้านให้ย่าอยู่อะ
แล้วก็ทำสำเร็จ
ใช่
อืม
เขาบอกเราก็ดีใจด้วยเขาประสบความสำเร็จนะ
แล้วตั้งแต่เราติดตามมาเนี่ยวิวัฒนาการการร้องเพลงของน้องเป็นอย่างไรบ้างครับ
ดีขึ้นนะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะใช่
ดีขึ้นเรื่อยๆ อืม
และเก่งด้วยเห็นไหมแล้วนั่นมีสัมมาคารวะดีเห็นไหมพูดจาดีนะ
อืม
นี่แฟนคลับตัวจริงเลย
ชอบน้อง
คือแล้วจากแต่ก่อนเนี่ยนะการ entertain ทางหน้าเวทีต่างๆเท่าที่พี่ดูผ่านไลฟ์สดก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ดีขึ้นจ้ะ
อืมชอบผลงานเพลงไหนมากที่สุด
ฮะ ส้ม
ตอนทำนา
ถ้าชื่อเดา
ชื่อดาวเรืองแบกรักสิ
นี่ชอบส้มตำส้มแบกรักด้วย
โอ้หลายเพลง
พี่ชอบแบกรัก
อืมส้มตำ
ที่เนี่ย เพลงไหนก็ได้ขอให้เป็นน้องต้นข้าวร้อง
ใช่
อ่าแล้วหนูไม่รู้ด้วยหนูไม่รู้
ใช่เพลงไหนชอบหมด
อ๋อ เออ
หนูไม่รู้
ขอให้น้องร้องเราชอบหมด
ลองร้องเพลงไหนชอบหมด
อืม
เขาจะไปตั้งแต่มีนบุรีเขาไม่มีเพื่อน
ครับ
ก็หาเพื่อนได้ก็เลยมานี่เลย
เขาอยาก
วันนี้รวมตัวกันมา4 คนเลย
มาอีกค่ะมาอีก
จ้ะสาม มาอีก
เอามาอีกวันนี้ตั้งใจจะมากี่คนครับนัดกันไว้
ก็หลายเนาะ
แล้วพลังเงียบอ่ะ
อะไรเงียบมาเยอะอะ
พลังเงียบอ่ะของ
<laughs> อ๋อ
ไลฟ์สดพลังเงียบมายังไม่รู้
ครับผมอ๋อกลุ่มในก
เขา
กลุ่มพลัง
นัดกันหลายคน
ลุ่มพลังเงียบวันนี้มารวมตัวกันที่นี่
พลังเงียบมารวมตัวที่นี่
เพื่อที่จะ เจอน้องต้นข้าว
เขาจะน้องต้นข้าว
เจอให้ได้วันนี้ต้องอยู่หน้า
วันนี้ถ้าขอเพลงได้จะขอเพลงอะไรครับ
เพ
เพลงเนาะแบกรักแบกรักที่ชอบแบกรัก
แบกรัก
โอ้แบกรักต้องหาใครร้องคู่เนี่ย
ต้องหาคนร้องคู่ครูเขาร้องไม่ได้ครู
อืม <laughs>
ต้นข้าวเขาร้องไม่ได้
โอ
กล้องมาเพียบเลยเนี่ยดูดิหน้าเวที
้
น่าพลังเงียบมั้งพลังเงียบมั้ง
ครับผมต้องหาพลังเงียบมาร้องต้องหาคู่คนมาร้องคู่
อ่า ใช่ น่า
ถ้าไม่ได้แบกรักจะขอเพลงอะไรอีกฮะ
ส้มตำ
ส้มตำ
อยากกินแซ่บๆทุกเพลง
ทุกเพลงแหละ
ทุกเพลง
อะที่น้องร้อง
เพลงใช่
ที่น้อ
<laughs> เพลงไหน
ทุก
งร้อง
ก็ได้
เพลงใช่เพลงไหนก็ได้
ที่น้องร้องอะชอบทุกเพลง
เออ อืม
อืม
เราได้ฟังเสียงหวานๆรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับนึกถึงอะไรครับ
ร้องเพราะทุกเพลง และเสียงมันเป็นใหญ่
ฮะ
ได้ฟังเสียงน้องร้องเพลงนึกถึงอะไรฮะ
พุ่มพวง
อ๋อถึงแม่พุ่มพวง
พุ่มพวง อ่า
นะครับเอา
ต้นข้าวสุปรียา
ได้
เอา ขอบพระคุณครับวันนี้ก็ได้เจอกันเนาะ
จ้า จ้าขอบคุณ
และ
ฝากช่องมานา
ค่ะ
รู้จักยานีป่ะยานี
สตอรี่ไว้ด้วยนะ
จ้าขอบคุณจ้า
วันนี้ก็มาติดตามน้องต้นข้าวเช่นกันนะครับผม
จ้าขอบคุณจ้า
ว่ารู้จักยานีป่ะยา
ลบนกเจริญสุขให้
นีนะยา
อ่า
ได้ไหม
กับน้องต้นข้าวบางทีขึ้นไปร้องบนเวทีเลย
ลบตรงนกเจริญสุขให้ได้ไหมข้างหลังอะ
ใช่อ่ะ ที่เขาดีใจหลาน
ตรงไหนครับ
ตรงที่ว่าข้างหลังบอกว่านกเจริญสุขไม่เอานกเจริญสุขได้ไหม
แสดงไหนเหรอฮะ
สุดท้ายอะลบให้หน่อย
ครับ
เดี๋ยวเขารู้ ตัดไปครึ่งหนึ่งก็ได้ครึ่งแผ่นไปเลย
นี่ครับนี่คือเวที โอ้โหนะครับโล่งนะครับนี่ฮะแต่ว่าก็ฝนฟ้าก็น่าจะไม่ตกแล้วล่ะน่าจะมีเท่านี้เนาะเพราะว่าดูแล้วก็ ฟ้าเริ่มแจ้งแล้วนะครับ เนี่ยฮะ อยู่ข้างหอประชุมใหญ่เลยของมหานคร นี่ มุมนี้ก็น่าจะเหมาะอ่ะวันนี้ก็ยกเวทีขึ้นแล้ว นี่ฮะมีหลังคา มีโดม เรียบร้อยเลยนะฮะ นี่คือเวทีที่ น้องจะทำการแสดงวันนี้นะครับทุกคน ก็รอติดตามเป็นกำลังใจให้กัน ค่ำคืนนี้โอ้โหลานกว้างครับนี่ฮะเก้าอี้นะครับก็ เต็มบริเวณนี้เลยนะนั่งได้นะครับนั่งกลางนั่ง ก็ฟรีแหละครับไม่เสียตังค์นะครับเก้าอี้ก็น่าจะฟรีหรือยังไงลองอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ถ้าขายโต๊ะอี้ก็น่าจะไม่เกิน20 บาทหรือ60 บาทเนาะ แต่ก็คุ้มแหละนะครับ อ่ะนี่ครับโอ้เวทีสูงอยู่นะ เวทีสูงอยู่นะครับ นี่ โอ้โหเราก็จะอยู่มุมนี้นะฮะ เนี่ยฮะเย็นนี้เราจะจองมุมนี้นะครับโอ้เวทีสูงอยู่ โอ้โห เอา ของกินของใช้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับทุกคนครับก็ มากันนะครับเยอะๆนะครับ FC ก็เริ่มทยอยมาแล้วพ่อแม่แม่กลุ่มพลังเงียบนะครับเดินทางนั่งรถไฟลงเครื่องมากันรวมตัวกันที่นี่นะครับโอ้วันนี้ นะเราจะเห็นพลังเงียบนัดเจอกันที่พระนคร นะครับ พลังเงียบนัดเจอกันที่พระนคร วันนี้โอ้โหนี่ฮะกลุ่มพลังเงียบของเราก็ โอ้โหนะครับพลังเงียบเขามีป้ายนะครับพลังเงียบวันนี้ อ่ะนี่ฮะ นะพลังเงียบเขาเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ฮะ โอ้มีป้ายใหญ่เลย โอ้มีป้ายมาเซอร์ไพรส์สวัสดีครับผม
มานะ
ครับผมสวัสดีครับโอ้นะครับอันนี้เป็นความลับหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นนะโอ้
ไม่เป็นครับ กลุ่มพลังเงียบนัดกันมาครับวันนี้
อ๋อกลุ่มพลังเงียบ
รวมตัว
คือเจ้าภาพ
นัดกัน อ๋อพี่เป็นเจ้าภาพ
ไลฟ์อยู่ป่ะเนี่ย
คนแถวๆนี้ไง
ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ ได้
มาไลฟ์มานี่มา
โอเค เออ
โอ้นี่ไลฟ์อยู่เนี่ย
กับ
ไลฟ์สดอยู่ฮะ
อันนี้มาไลฟ์ของกลุ่มต้นข้าวแฟนคลับของเฮียหมูเขา
อ๋อ อันนี้ทำ
น้องต้นข้าวอันนี้เป็นจุดเช็คอินของกลุ่มพลังเงียบนะครับ
อ๋อนี่คือจุดเช็คอินของกลุ่มพลังเงียบ
จุดเช็คอินเวลาเรานัดเรามาเจอกันนะครับ
ครับผม
ก็กราบเรียนพ่อพ่อแม่แม่ FC บ้านพลังเงียบพี่ๆน้องๆบ้านพลังเงียบนะครับวันนี้ถ้ามาก็มาเจอกันหน้าเวทีนี่ตรงนี้นะครับ
รับนี่เลย
ครับผม
แล้วเราก็จะมีสติ๊กเกอร์สแกนกลุ่มเข้ากลุ่ม ให้หนึ่งดวงสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับไม่ได้ขายนะครับเอาไว้ติดรถ
ให้กับสมาชิก
ให้สมาชิก
อืม
กับจะให้มานาหนึ่งแผ่นโอเค
ครับผมโอ้จะให้ผมเข้ากลุ่มด้วยโอ้ขอบพระคุณครับยินดีมากๆได้ครับโอ้ดีฮะ
เข้าไปคุยกันก็ได้ มานาผมรู้จัก
ฮะ
เมื่อก่อนไลฟ์ ไทยกับชัยอยู่
ใช่ฮะใช่อยู่
ผมก็ตามอยู่ผมติดตามอยู่
อ๋อครับผม
โอเค
แสดงว่าจุดนี้คือจุดรวมพลของกลุ่มพลังเงียบโอ
ครับผมเดี๋ยวแล้วก็รวมกันเต้นหน้าเวทีไง
้ โอ้วันนี้เต้นหน้าเวที นะครับแล้วมีใครปักตะไคร้ยังครับมีใครเป็นสาวบริสุทธิ์ไหมฮะ
ดูพยากรณ์ 45% ไม่รอด
เอาลุ้นกันแต่ว่าวันนี้ก็
ถามอย่างนี้จบ
พ่อพ่อแม่แม่กลุ่มพลังเงียบเราก็วันนี้จะมาเต็มที่เลยหน้าเวทีมาฟังเสียงหวานๆมาเอ็กซ์ไซส์นะครับให้กำลังใจน้องต้นข้าวด้วย
คราวที่แล้วมาเนี่ยที่สุขาภิบาล3เนี่ยน้องไม่สบาย
ครับผม
วันนี้เราจะมาล้างตา
โอ
เรามากัน้ เต็ม steam
ครับผม
มาเต้นกันเต็ม steam
วันนี้เต็ม steam เพราะว่า
เต็ม steam
ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่น้องมากรุงเทพ
ครับ
นะฮะก็
แล้วก็ FC พลังเงียบกรุงเทพเยอะกรุงเทพปริมณฑลเยอะครับ ก็นัดกันมาคือน้องไปที่ไหนเราจะมีพวกเราหมดทั่วประเทศ
คิดว่า ทั่วประเทศ
ครับไปเป็นดูแลน้องอะไรไป
ใช่ฮะเห็นหลายเวทีอยู่ไปกันหลายคนอยู่
ให้กำลังใจครับ ครับเรารักน้องด้วยความบริสุทธิ์ใจครับผม
กลุ่มพลังเงียบเนี่ยถือว่ารักน้องจริงๆฮะ
ไปทุกที่
ตั้งแต่ออกไมค์ทองคำแล้วนะ
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวเดียว
โอเค
เราส่งเสริมน้องที่ว่า
ฮะ
น้องเป็นเด็กรุ่นใหม่แต่ว่าไม่ทิ้งความเป็นไทย
ครับผม
นะครับเพลงลูกทุ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยขอ
ครับผม
พ่อพ่อแม่แม่ FC ช่วยกันสนับสนุนเด็กคนนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เขานะฮะ